สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาในคลิปนี้ เป็นวันโชคดีของคุณนะคะ มาดูกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรของคุณบ้างวันนี้ ให้ไพ่ช่วยชี้แนะแนวทางค่ะ ขอ5ใบนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราววันนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ให้ไพ่ช่วยชี้แนะนะคะ ใบแรกนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลัน ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง The Tower นะคะ ไพ่หมายเลข10 2ไม้เท้า จะต้องเดินทางไกลนะคะ หรือเกี่ยวกับคนไกลของคุณ ได้จบและได้เริ่มต้นใหม่นะคะ The Tower เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน สิ่งร้ายหรือสิ่งอะไร ของคุณ ที่กำลังเครียดอยู่อาจได้จบลง จะจบลงนะคะ Death of Rebirth และจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ได้พบสิ่งใหม่ๆนะคะ Page of Swords 1ดาบค่ะ คุณพร้อมมีความมุ่งมั่น มีความรู้ความสามารถ คุณจะทำมันได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในทางที่ดีนะคะ โอ้ Two of Swords 2ดาบนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด มันจะจบลงแล้ว และก็ได้เริ่มต้นใหม่ ดูใต้สำรับนะคะ สิ่งที่คิดไม่ตก7ถ้วย ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่วิตกกังวลอยู่ เดี๋ยวคุณมันจะมีทางออกนะคะ เพราะมันได้จบลงและเริ่มขึ้นใหม่ ช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางด้วยนะคะ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง 5ใบนะคะ เป็นการงาน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ช่วยชี้แนะนะคะ คุณจะต้องได้ออกเดินทาง6ดาบ แล้วก็ไปเจอสิ่งดีๆรับสิ่งดีๆใหม่ๆนะคะ King of Cup 1ถ้วย King of Cup Queen of Cup มาเป็นคู่เลยค่ะ ความสุขนะคะ10ถ้วยเลยค่ะ หลังจากนี้คุณจะได้พบกับความสุขนะคะ10ถ้วยเลย ความสุขสมหวังนะจ๊ะ โอ้โห8ดาบ ที่ผ่านมาคุณ เจ็บมาเยอะอึดอัด หรือตอนนี้กำลังอึดอัดอยู่ ก็ดูนะคะ2ดาบ8ดาบ ดูใต้สำรับก่อนนะคะ The Devil Devil อาจจะเป็นความ เครียดความอึดอัดวนเวียนบางคนก็ยังคิดว่าสิ่งที่ตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นอยู่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง บางทีก็ต้องปล่อยมันไปบ้างนะคะ นี่ไงคะ King of เหรียญ King of Pentacle อะราชาเหรียญ หลังจากที่คุณปลดปล่อยเกี่ยวกับความรู้สึก เครียดวิตกกังวลต่างๆได้แล้ว จะเข้ามาแล้วค่ะ ราชาเหรียญค่ะ ความร่ำรวยความสุขสมหวังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ